ขี้เกียจรอมัน เวลามีแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตต้องรอซ้อมกับมัน ขี้เกียจรอมัน เล่นคนเดียว
ไม่ต้องซ้อม
ทำอะไรก็ได้ สบายไม่มีอะไรพิเศษไม่มีแขกนะครับแขกรับเชิญไม่มี
ครับ
อ่าแต่อาจจะถ้าน้องแวะไปก็เชิญน้องขึ้นมาร้อง
วันนี้ใช่ไหมครับตุ๊กกี้ก็มานะ
ครับ น้องสาวน้องสาว
น้องสาว ครับผมอ่าละครับแล้วก็สถานที่จัดนะครับก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นที่จัดแห่งใหม่ด้วยนะครับทำไมถึงเลือกใช้โรงละคร สยามเคแบงค์พิฆเนศครับ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยไปเลย นี่ยังไม่เคยเห็นเลยมันอยู่ไหนกัน ผมแต่เนี่ยผมเป็นพี่พี่วอร์เนอร์เขาเลือก
เขาเลือกมานะครับความ
แต่เขาบอกว่าสวย สวยนะแต่พี่ยังไม่เคยไป
ตุกกี้ไปมา confirm ว่าสวยนะครับจุ
คง
หนึ่งพัน ที่นั่ง
เขาคงลดราคาให้ด้วยแหละถึงแปดสิบหกที่นั่น
หนึ่งพัน ที่นั่งนะครับก็บอกว่าคอนเสิร์ตเราวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตอนนี้รอบละ หนึ่งพัน ที่ตั๋วเนี่ยจะหมดแล้วตอนนี้เชื่อว่าคงน่าจะหมดแล้วนะเพราะเมื่อกี้คุยกับทีมงานเมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
อาจจะเพิ่มรอบ
โอ้
เมื่อกี้คุยกันอาจจะเพิ่มรอบเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าผมกำลังจะกลับบ้านพอดี
โอ้โห
อาจจะแถมไข่กระทะ เจ็ดโมงเช้า
นะครับแล้วก็สำหรับด้วยสถานที่ที่เป็นโรงละครนะครับก็เคยทุกคนก็คงจะคิดแบบว่าคอนเสิร์ตที่ต้องมันๆพี่ปูมีร้องเพลงหลายๆเพลงหนุ่มน้อยเพลงอะไรที่มันรู้สึกมันๆมือปืนอะไรอย่างเงี้ยครับเอออยากทราบว่า ในคอนเสิร์ตรูปแบบนี้จะเป็นเฉพาะอะคูสติกหรือว่าเต็มรูปแบบครับ
อะคูสติกเป็นหลักนะครับ เอ่อ น่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าถ้าเราตั้งเครื่องมือไฟฟ้าไว้บ้างเผื่อว่า มัน มัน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 ซึมไป เราอาจจะเล่น ไฟฟ้าไปด้วยก็ได้แต่ซึ่งก็ไม่แน่นอนว่าจะเล่น
ครับ
แต่เล่นอะคูสติกอะชัวร์
ครับ
แต่จะตั้งไฟฟ้าไว้
ก็คือ ไม่มีแขกรับเชิญนะครับเล่นไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูนะครับมีแฟนเพลงคนไหนที่ซื้อบัตรแล้วมั้งครับด้านหลัง สองรอบยกมือครับสองรอบ สองรอบนี้ว่างเนาะ รอบเจ็ดโมงเช้าแถมด้วยนะฮะเอาไป
เจ็ดโมงเช้าแถมไข่กระทะ
นะครับแล้วก็สำหรับราคาบัตรนะครับก็ สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทนะครับก็มีจำหน่ายที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ร้านค้าทั่วไปที่มีสัญลักษณ์ของเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับในช่วงท้ายนะครับก่อนที่ เชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็พี่ปูมีบทเพลงเพราะๆมาเล่นให้แฟนเพลงและก็สื่อมวลชนได้ฟังกันสามเพลงแต่ว่า
ดู ดูสิ จ้างมันเป็นพิธีกรมันพูดได้แค่นี้ กูพูดคนเดียวก็ได้
โอ้โห
เอานั่งอื้ออักอักอะไร
เอางั้นงั้นก็งั้นก็โยนกลับไปที่พี่ปูเลยแล้วกันนะให้พี่ปูเชิญชวนนะครับแฟนเพลงได้เข้ามาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ
ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ จริงๆมันก็จริงๆรอบละหนึ่งพันใบมันก็พี่ๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันเล็กๆขอบคุณ คนที่ไปจองตั๋วนะครับ ปีปีนี้ปีหน้าผมปีหน้าก็คงยังไม่มีคอนเสิร์ตอะไรเป็นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเพราะว่า บางที่บางจุดผมก็ไม่สามารถเล่นดนตรีได้เพราะ เพื่อนๆชอบไปตีกัน ประชาชนเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อย
ครับ
ผู้เล่นก็ คุยไปคุยมาเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ ก็เลย โอเคตรงไหนไม่ให้กูเล่นกูไม่เล่น
ครับ
ก็ย้ายไปเล่นที่อื่น อีกสักสองปีค่อยอีกสองปีอายุห้าสิบค่อยมีคอนเสิร์ต
อีกสองปี
ถ้ายังมีชีวิตอยู่
โอเคครับผมว่าพี่ปูอยู่อีกนานครับ อยู่น่าจะเป็นถึงร้อยปีนะครับ โอเคนะครับ ครบแล้วนะครับ